สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมหมู่บ้านฮอลันดาแถวแถววัดพนัญเชิงนะครับ ก่อนที่ใครจะเข้าไปนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ นี่คือ สถานีการค้าของโบราณนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะครับ ไป นี่คือ สถานีการค้าของโบราณ เฮ้ย อันนี้มันอะไรเนี่ย หินฮอลันดาเหรอ หรือว่าเอามาประดับนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูจารึกป้ายอันนี้เลยนะครับ นี่คือจารึก ของภาษาฮอลันดานะครับ เนี่ย นี่คือจารึกใช่ไหมครับเนี่ย V อันนี้ OC อันนี้คือเรือสำเภาแบบฮอลันดา นี่คือจารึกนะครับ จำไว้ให้ดีเลยนะครับ ใครอยากมาก็มาได้เลยนะครับ แถวแถววัดพนัญเชิงหาไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราไปดู บ้านฮอลันดา อันนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นเรือแบบของจริงนะครับ อันนี้ไม่ได้จำลองอะไรเลย อาจจะเป็นเรือลำเล็กเรือลำใหญ่ อันนี้เรือลำเล็กนะครับ อันนั้นเรือลำใหญ่ มีตาด้วยนะครับ เฮ้ย มีอ่านว่าลิ้มเจริญด้วย อ๋ออาจจะเป็นเรือของใครก็ไม่รู้นะครับ ลิ้มเจริญ ไปดูชั้นล่างนะครับ ว้าว จากร้อนเป็นเย็นมาก ที่เรามาชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชั้นบนนะครับ ข้างชั้นบนนี่คือหมู่บ้านนะครับมันนี้ไม่ใช่นะครับไป นี่ครับ นี่กระดานดำ นี่หมู่บ้าน โยอัง แบนฮอลันดา อันนี้วัดพนัญเชิงนะครับ อันนี้ก็ วัดนักบุญเซนโยเซฟนะครับ
มีผู้เด็กน้อยร่าเริงใจ ยิ้มกว้างสดใสออกเดินทางไปกับเพื่อนภูเขาทองสูงตระหง่านเสียงลมพัดผ่านนกกองกังวาน ผู้ยกมือไหว้เบาๆศิลวัฒนธรรมงดงามของเรา
นี่ไหมฮะหนึ่งสองสาม
เดินชมวัดฟังเรื่องเล่า
แล้วก็
อดีตเมืองเก่าเล่าขาน
วิ่งตกน้ำ แล้วก็ว่ายน้ำเนี้ย
เด็กชายรุ่นใหม่หัวใจเบิกบานอยากสืบสานอยุธยาให้งดงามผู้ชวนเพื่อนมาด้วยกันเรียนรู้แบ่งปัน
เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปชมข้างบนเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงไป
ในทุกเส้นทาง ความสุขเล็กๆที่ยิ่งใหญ่คือรักบ้านเราอยุธยาตลอดไป
ข้างในนะครับมันจะเป็น ของเป็นอุปกรณ์มีหลายอย่างมีเรือด้วยนะครับ แต่เป็นเรือ เล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับข้างใน อันนี้นะครับคือแผนที่ที่คุ้นๆนะครับ นี่คือในอยุธยานะครับกรุงศรีอยุธยา เมื่อก่อนเขาเรียกกันว่ากรุงศรีอยุธยานะครับเป็นเมืองหลวงนะครับแต่ตอนนี้เขาไม่ได้เรียกว่ากรุงศรีอยุธยา เขาเรียกว่าพระนครศรีอยุธยา แต่ชื่อสั้นๆเรียกว่าอยุธยานะครับ อันนี้คือแผนผังในเมื่อก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ตรงนู้นเป็นแม่น้ำลพบุรี นี่คือ หนังปลากระเบนนะครับคือฮอลันดาเขาจะเอาหนังปลากระเบนไปขายที่ญี่ปุ่นทำไมญี่ปุ่นถึงชอบนะครับเรื่องนี้จะบอกว่าญี่ปุ่นเขาไว้ทำเป็นซามูไรนะครับ แล้วก็เป็น หนังกวางฮอลันดาก็ไว้ที่ญี่ปุ่นไปขายนะครับแล้วก็ ญี่ปุ่นเขาจะทำเป็นเสื้อผ้าเป็นเกาะครับ ไม่ให้แบบเวลาคนยิงศรมาโดนผ้ามันจะไม่ได้โดน ตัวเรานะครับ อันนี้ก็เป็น ไม้ฝานะครับก็คือเอาไปทำเป็นสีแดงสีม่วงสีเหลืองนะครับ เขาก็เข้าสารเอาไว้ค้าขาย ส่วนตีบุกเป็น โลหะนะครับบางอย่างนะครับ อันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ในของสมัยกรุงศรีอยุธยาไหลมาอันนี้คือเมืองกรุงศรีอยุธยานะครับเมืองกรุงศรีอยุธยา อันนี้คือแผนผังที่ฮอลันดามาค้าขายทั้งหมดเลยนะครับ อันแรกเขาก็มาขายที่ อยุธยานะครับแล้วก็ที่ มาเลเซียก็มา มาละกานะครับแต่ที่หมีพูอยู่ก็คืออยุธยานะครับ ไม่ใช่กรุงทงกรุงเทพ อันนี้ก็บันเต็มปัตตาเวีย มะนิลา มะนิลานี้เป็นเมืองหลวงของฟิลิปปินส์นะครับ มาเก๊า อยู่ที่จีนนะครับ ก็ นางาซากิ เป็นทั่วโลกเลยนะครับ นางาซากิเขามาค้าขายใช่ไหมที่ญี่ปุ่นนะครับ โอ้อันนี้ VOC ก็คือบริษัท การค้าขายของฮอลันดานะครับ โอ้ อันนี้เรือสำเภาแบบฮอลันดานะครับ ฮอลันดา อันนี้จำลองแบบของเหมือนจริงๆนะครับถ้าเราตัวเล็กเท่านี้ ถ้าเราไปอยู่ตรงนี้โอ้โห มีปืนใหญ่ด้วยนะครับ เฮ้ย อันนี้ก็แผนที่คุ้นๆนะครับ คือแผนที่แบบฉบับ ลาลูแบร์นะครับ ลาลูแบร์ ที่ลาลูแบร์เขียนนะครับ นั่นเนี่ย เฮ้ยภาพนี้มันคุ้นๆมันอยู่เพชรบุรี อันเนี้ยชาวฮอลันดาแต่ข้างบนพระไทย นะครับ เฮ้ย อันนี้มี สมุดนะครับ อ่านอะไรเยอะ อ่านไม่ออกเลยอะแล้วก็มีปากกาขนนกนะครับ อันนี้อะไรอะ กรอบรูปฮอลันดาเหรอ อันนี้ก็เป็นการค้าขายเหมือนกันนะครับ อันนี้ การพลูนะครับ อันนี้ อบเชยแล้วก็มีพริกไทยนะครับ อันนี้เป็น แบบของประดับแบบฮอลันดานะครับ นี่ เลื่อนได้ด้วย อันนี้ไม้ กฤษณานะครับอันนี้ไม้กฤษณากลิ่นหอมเฉพาะตัวไม่สามารถนำไปผลิตน้ำมันหอม ไม้ฝางนะครับ อันนี้ไม้ฝางคุณสมบัติสีแดง โอ้อันนี้โต๊ะทำงานแบบของฮอลันดานะครับ เฮ้ยอันนั้นแผนที่แบบ อีก นี่ครับแม่น้ำป่าสักแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำลพบุรี อันนี้เขาไหว้พระนารายณ์ทรงช้างนะครับ พระนารายณ์ทรงช้าง อันนี้แบบจำลองวัตถุโบราณที่ขุดค้นพบนะครับเนี่ย เป็นรูปแก้วต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์ฮอลันดาแบบจำลองวัตถุโบราณที่ขุดค้นพบ อันนี้ดอกเบี้ยมันน่ะ อันนี้ชาม นะครับที่แตกไปแล้ว ของจริงนะครับอันนี้ไม่ใช่จำลองเหมือนกัน นี่ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับนี่ โหลเนี่ย ดูได้นะครับนี่ อันนี้ก็คือ โหลนะครับ นี่ก็มีอีกโหลนะครับเฮ้ย ลีจู แม็ก อะไรอะอิฐมันบังนะครับ มีอักษรด้วย เฮ้ย อันนี้ก็เป็นแบบโหลโอ่ง มีรูปซากโบราณ แล้วก็มี อุ้ย นี่ก็มี อุ้ยอันนี้เป็นภาษาจีนนะครับ ใครอ่านออกนะมาดูได้ดิ มาดูนี่สิ ยังมีอีกชามนะครับ นี่เขาเอากระจกมาเพื่ออะไรครับรู้ไหมเขาไม่ให้เอาเขาไม่ให้คน แอบเอาชามทุกอย่างที่ทุกสิ่งนะครับเอาเก็บกลับบ้านนะครับ เฮ้ยอันนี้ก็มีอีกชามนะครับ เฮ้ยนี่คือแบบแผงผัง ของ กรุงศรีอยุธยา อันนี้แผนที่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็แผนที่แม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันนะครับ ภาพวาด ลายเส้นจำลองสถานีการค้า VIC ในอยุธยานะครับ อันนี้เป็น แว่นขยายนะครับ แล้วก็เป็น อันนี้เข็มทิศนะครับ เมื่อก่อนเขาไม่มี Google Earth นะครับเขาจะใช้เข็มทิศนะครับ อันนี้ก็เป็น กล้องส่องทางไกล ตาเดียวนะครับ เมื่อก่อนเขาไม่มีสองตามองเนี่ยครับเขาจะใช้ตาเดียวไว้มอง เป็นปากกาขนนก เมื่อก่อนเขาไม่มีดินสอปากกาเขาใช้ปากกาขนนก เอากล้องส่องอะ กล้องส่องทางไกลที่มันเคยวางไว้ตรงนี้ไปไหนแล้ว แต่เรา ออกเลยนะครับ หมีพูห์ทำคลิปที่ข้างบนเสร็จแล้วนะครับ ใครดูแล้วอยากมาชมก็มาชมได้เลยครับแต่ว่าพนันเชิญนะครับ แต่อาจจะหายากหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีซอยอยู่ใครอยาก มาคนเดียวได้นะครับแต่ถ้าใครไม่อยากมาคนเดียวก็มากับใครก็ได้นะครับ พาลูกๆมาเที่ยวก็ได้นะครับพาแฟนมาเที่ยว พาญาติมาเที่ยวพาอะไรก็ได้ครับพาแม่ไปเที่ยวก็ได้พาพ่อไปเที่ยวก็ได้ครับหรือจะพารวมเพื่อนไปเที่ยวเลยได้เลยนะครับอันนี้นะครับ เดี๋ยวหมีพูห์จะเอา Google Earth มานะครับเพราะหมีพูห์กลัวว่าเดี๋ยวคนจะหาไม่เจอแล้วก็ จะไม่ได้ไปนะครับ นี่นะครับ ไม่คือ Google Earth ใครนะครับ ทำตามหมีพูห์ที่หมีพูห์ทำมาให้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ จบคลิปนะครับ ใครอยากมาก็มาดูได้นะครับอยู่แถวนี้จะไม่หายากนะครับ บ๊ายบายนะครับ
มีผู้เดินยิ้มแย้มแสนสดใส หัวใจรักวัฒนธรรมไทย ที่วัดเก่าเจดีย์สูงใหญ่ อยุธยาเมืองมงรบโลกไว้